พี่น้อง สวัสดีจ้ะช่อง AJ Channel มื้อนี้มากินตำกุ้งสดจ้ะ กุ้งตัวใหญ่ๆมามาเจ้มามาเจ้เจ้มาเฮาอืมเบิ่งพี่น้องจ้ากุ้งเจ๊อืมจ้าอืมเปิดแล้วก็ขอหางพึ่งเพราะหนูกินขางไส้
เปิดออกก่อน มันมันเปียกแม้บ่ปิดไว้ตลอดเวลาตกแต่งมัน
อืม จะขอทาง
มาหาสู่
อืมน่าเข้าไป
เอาคือเปะแถเนี่ยมุมกินใหม่แต่
เอา
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ใส่มือหลดเด้อ เจ๊มุกเหมือนเดิมจ้า
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง
เอฟ ซี AJ Channel อากาศดีหลายมื้อนี้
เบิ่งกุ้ง เบิ่งกุ้ง
เมื่อวานแม่ค้ามาส่งกุ้งเห็นบ่พี่น้อง
อื ม
แม่แม่ค้าบีรถมาส่งเมื่อวาน
จ้าอืม
น่ากลัวมากพี่น้องเอ้ยไปกินอันนั้นก่อนอ่ะ
บอกบอกอืมไป
เอ้ยไปบอกก่อนเอ้ยว่าสิบ่กินเลยเนี่ย คืออยู่บ่
อืม กินก็ได้ดอก
ข้างบ้านก็เปิดเพลงเต้นพี่น้อง
อืม <laughs>
อันใส่ใส่ตัวว่าอันนี้กินได้นี่นี่
ชอบ มันให้ได้เป็นดอกให้เป็นหมาก
เอาเอาหมากเอาดอกมันมากินแม่นบ่
ยอดมันกินใส่ตัวเจ็บ
แม่นบ่
ยอดตะกะแตน
เออ
อืมเขากินสิ
นี่เด้พี่น้อง สดสดอยู่อยู่สวนเฮาพี่น้องมีซุอย่าง
อืม อืมยอดมั้งยอด
ปลูกไว้ ปลูกไว้หมดซุอย่างแต่บ่รู้ว่ากินได้ไอ้อังบ่มาเลยบ่รู้ว่าหยังกินได้บ่ได้เด้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
อืม อืม ยอดตะกะแตนยอดทั่วลันเต่า
อืม มัน
มันคือผักกระเดาเอ้ยผักกระถินตัวเจ็บ
บ่ มันอัน
อืมพี่น้อง
ทรงมันสิคืออันนี้บ้านเฮาที่อยู่ในน้ำพี่น้อง
กินกับข้าวตำอันนี้แซ่บคัก
ที่ก็ตำนมจีนตำข้าวปุ้นตำนี่ก็แซ่บเนี่ย
เห็นบ่ เห็นบ่
เออคล้ายๆผักตบไม่ใช่ผักตบผักอีหยังที่เอามากินกับตำส้มบ้านเฮาที่ว่าอยู่ในน้ำแหมพี่น้องชื่ออีหยังเกาะ
แซ่บจ้ะ ผักตบสบาย
บ่แม่นผักตบชวาอีกอันหนึงแหมเป็นก้านคือผักตบน่ะแหม
ผักกันจองบ่
บ่ชื่อหยังดอกจำบ่ได้แต่ต้นก็คืออีหยังก็คือ แต่บ่แม่นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
อืม
นะจ๊ะ AJ Channel สบายดีบ่พี่น้องค่ะ บักอันนี้ก็สิสุกเลยเด้บักพร่ำ
หนูใส่ตอนขอบคุณหน่อยแล้วเจ๊เออตำบักหุ่งหน่อย
เจ้าสิเจ้าสิใส่กินกุ้งมันบ่
มันเล่นกินกุ้ง อืม
เจ้าเน้นกินกุ้ง
มันแบบ เน้น
เน้นกุ้งนะจ๊ะพี่น้องว่ากุ้ง
ๆมา
กุ้งสองโลเยอะมาก
อืม
ฟังถึงเมื่อไหร่
ไปใจปะเนี่ย
ต้องเอากินยาต้องกินรอกกันไปตาเก็บดองเลยเด้นี่ยังคงได้
น้อง
อังมือหลังตับไปได้นี่กิน
นำ พี่น้องเอ้ย อืม นิก try
Oh, cook.
อืม try
Yeah, well, in a minute.
<laughs> อืม Come and join me. <laughs> Big one. And this
Cold. How did, how did you cook them?
this one I cook, this one roll.
Right.
อืม อ่ะ แล้วก็กิน
Can have fresh one นี่ Like uh, similar to uh, prawn พริกน้ำปลา prawn เดิม
อืม อืม
กุ้งแช่น้ำปลา
ฝรั่งก็ต้องกินน้ำพี่น้อง
พี่น้องค่ะ
ฝรั่งมากมากเลยเนี่ย
แดดแห้งค่ะพี่น้อง สายตาไม่ค่อยจะสู้แดดสู้ฝนเพราะแก่แล้ว คืออยู่บ่ใส่แว่นตากันแดดกินอันนี้
อืม
Big.
อืม dip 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 dip
Yeah, be sell it be sell it become yesterday.
Oh.
อืม
mm that's what we out very big.
Try the fresh one.
Fresh one.
<laughs> แล้วอย่างของแล้วเสีย
Right.
Fresh one.
That's what made me sick last time.
Yeah, but that one not so fresh, but this one fresh.
อืมสิแกให้แล้ว
You wanna join my uh channel A J channels?
<laughs> You wanna join with my video clip?
<laughs> พี่น้อง คุณนิกนายช่างใหญ่แห่งบ้าน
<laughs> มีฝรั่งนำพี่น้องมาเนี่ย
มื้อนี้คุณนายช่างใหญ่แห่งบ้านเขาก็จะทำอ่า garage เขาว่า
อืมฝรั่งกินเห็นบ่พี่น้อง ใช่ล่ะ อืมเห็นบ่
<laughs> ฮัลโหลหน่อย AJ Channel หน่อยสิ
Hello my friend ครับ เออเออว่าซั่นนี่ล่ะแล้วเว้าส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
<laughs> ไปแล้วอย่าง
หมดแล้วแล้วเว้าส่ำนี้ล่ะ ดีแต่มื้อเราเจ้าได้ยินแล้วเว้าน่ะ
เออ
<laughs> เออว่าซั่น
พี่น้องได้ผัวเกิด
<laughs> ได้ผัวเกิด
ได้ผัวบ่ปาก เป็นได้เพื่อนปากเพื่อนสาวบ่ปากบ่ติ่งพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
อันนี้อีหยังอันนี้น้องอ่างเฮ็ด อันนี้ลงคลิปแล้วบ่
ออม บ่
เพิ่นเฮ็ดอ่อมอีกแบบเก่าแซ่บๆบ่ทันได้ซิมแต่ฮู้ว่าแซ่บเพราะว่าฮู้ว่ามันเป็นแม่นผักอันนั้นบ่
กินเจแล้ว
ผักหยังนี่
กินแล้วก็เต้นไปน้ำตอนเขาเปิดเพลงว่ะ
แม่นผักอันเก่าบ่ ข้างบ้านเปิดเพลงพี่น้องได้ยินบ่ ข้างบ้านเปิดเพลง
มื้อนี้สวยปะคะ สวยปะคะพากันสวยปะคะมื้อเนี่ย
สวยค่ะมื้อนี้บ่ทันได้มื้อนี้แต่งหน้าแบบเบาๆ
เดี๋ยวนี้เราอัปเกรดอาจารย์เราพัฒนาขึ้น
เราเราแต่งหน้าเบาๆห้อม
เราไม่โกโลโกโซนะจ๊ะเรา high class วันหลังเราก็จะพา channel มากินด้วยไงคะคนละสองสามใบ อืมก็ว่าไปพี่น้อง
จากปอยเปียดอะพี่น้อง
เดี๋ยวบอกแห้งก็สิหู
ก็แม่นบ่ อาสิฮู้เนาะ
มีไผหูน้ำเฮาดอกของแท้บ่แท้นะ
บ่
แล้วเขาก็ไปซื้อเพชรนั่นยุ่น
เฮาเฮาเฮาซื้อ
ไปซื้อเพชรที่อากอดวงใหญ่มาใส่ต่อ
อ่างเฮาใส่ของแท้ได้เขาสิว่าอีห่ามึงเอ้ยกูแน่มึงกูอันหน้าหน้าโอ๊ยห้ามพูดคำหยาบเขาก็สิว่าหนางสิสิมีของแท้ใส่ๆอีกแล้วอะ พี่น้องคะอยากนำเสนออ่าวันนี้ใส่ชุด
มื้ออื่นอากาศดีเฮาก็ชวนพี่นิกบาร์บีคิวกุ้งไหม
เออได้
อืม
พี่น้องค่ะ เออแม่นอ่างบาร์บีคิวเนาะมีหยังแหน่โอ๊ยบืดบ่อยาก
บาร์บีคิวกุ้งเราสิได้กินน้ำอ่ะ
เอ้ยสั่งของจากน้องต่อมาหั่นเด้
ใส่กล่องเนี่ย
เออไส้กรอกบ่อึดพี่น้องมีทุกไส้เฮาก็ใส่
อืม ก็สิเอาใส่หยังไส้กรอกไส้อั่วไส้มีหมดเลยค่ะ
ไส้กรอกมีทุกอย่างค่ะ
น่า
กรอกอีสานกรอกบ่อีสานกรอกเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมากวุ้นเส้นมีหมด พี่น้องค่ะอยากแย่งสูตรให้แย่งแย่งให้แหน่งามบ่ สีเขียวขี้ม้า สวยเนาะ งามบ่พี่น้อง คือเด็กน้อยนี่ล่ะ เออ
อืม
สุดนะเป็นคน <laughs> ของมวยหอยสัง
บ่กินไม่ได้เว้า
<laughs> อันนี้พี่น้องสวยไฟตั้งแต่ AJ Channel มาเฮ็ดนี่เด้อลดหุ่นก็บ่ได้ลดบอมแห้งเฮ็ดกับข้าวบ่กินเลยเดี๋ยวก็อิ่มเดี๋ยวก็อิ่มเลยนี่เดี๋ยวก็อิ่มเลยนี่
บ่นะข้อยใส่กุ้งบักหลายอั่น ว่าสิมากินข่อยฝอยอย่างเดียว นี่น้องงอม แซ่บ
ทางนี้มักเมาเด้อพี่น้องเมามอยเมามอย
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ต่อเซิ้นไปออกรายการหยังก็เซิ้นไปแหน่อยากเว้า
<laughs>
<laughs> ได้ยินข่าวว่าตอนนี้ อ่า อัน อันดังๆเมื่อคืนเบิ่งฮอดตีสามอันเลนนี่เลนนี่น่ะแม่พี่น้อง
พี่น้องจ๋า
อืมอร่อย
แซ่บ
น้องอ่างให้กับเขาแสบสุยามพี่น้องแต่น้องอ่างมาอยู่บ่ได้
อืม ไม่ใช่แค่หน้าตาดีนะจ๊ะ
มีเสน่ห์ปลายจวักด้วย
<laughs> ผัวถึงได้รักได้หลงไงจ๊ะ
ผัวรักผัวหลง confirm เก่งสุยางพี่น้อง
แบบพี่น้องเอ้ยน้องก็อยู่กับพี่น้อง
เก่งสุยาง ถ้าอยากหูอีหลีว่าไอ้เก่งอ่างยังแน่ไปถามพี่จัด <laughs>
<laughs> วางยาจ้ะ <laughs> เราขอกระอี้มันเนี่ยก็จะให้เรากิน
อืมระวังอยากเหรอ
เจ๊ขอใส่กุ้งของเจ้ากินน้ำไม่หนึ่งเจ๊
จะสิใส่คักใส่แน่
อ่ะต้องจัดหน้าถาดเลิศๆเนาะสิแพ้เขาเด้พี่น้องน่ะ
เขาบอกว่า จะไปแข่งกับไผแข่งเจ้าของ ใส่สองตัวใส่สองตัวก็บ่คือบ่อ่าง
แข่งเหรอเว้ย
<laughs> ใส่สองตัวก็บ่คืออีกแล้วเนาะ
แซ่บ อย่างนี้เลย
แต่นางตำสมใส่ไปหลีพี่น้อง
หนูไม่ข้างอ่ะ
อืม
รู้สึกใส่ลงไปตีผงชูรสน่ะ
บ่ต้องใส่ไปละใส่อันใส่ปลาร้าทุกวันนี้ปลาร้าต้มเนาะบ่ต้องใส่ผงชูรสบ่ต้องใส่หยังเด้อค่ะก็ปรุงมาให้แล้ว
รู้สึกกับเต็กลงไปด้วยผงชูรสแซ่บแซ่บบ่
แซ่บอันนี้
พี่น้องเลิศซะแม่นแต่น
อากาศดีๆค่ะมื้อนี้แต่คือว่าฝนสิตกบ่าย ว่าสิไปช้อปปิ้งก็เลยบ่
ต้องสิตกบ่ตกดอกเจียค่ะมันวางเสีย
พี่น้อง
กินเถอะ
กระแดะเนาะค่ะบ่อยากใส่มือเพราะว่าหยังคะมัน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 หอมแฮงมันล้างออกยาก
พี่น้องมื้อนี้ก็สวยเลยว่ะ
แต่งหน้าไปนะพี่น้องมื้อนี้
มันสวยเป็นหยัง
อืม
คุณน่ะ <laughs> ในกระปากอยู่
แซ่บแฮงพี่น้องแซ่บอีหลี
แบบเนาะ
อืม
เลิศ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอากุ้งกุ้งมาเนี่ย
โฆษณาก่อนพี่น้อง
เอากุ้ง
โฆษณา
เนี่ยพี่น้อง
กุ้ง
กินแกสมแกหยัง
กุ้งโตใหญ่ๆเด้อค่ะ กุ้งสดๆใหญ่ๆจากร้านไอบีเด้อ
อืมแม่ค้าบี
แม่ค้าบีนะ ส่งถึงที่บ่เกินสามเมตรเด้อสามหยังเกาะสามไม้บ่บ่เกินสามกิโล
จักเด้อ
นางมาส่งหอดหมองสั่งไปเลยสดๆ confirm มักตรงมักต่อก็มีพี่น้องมีสุยาง เด้อร้านไอบีนะจ๊ะ สุกัญญาจ้ะ ในเฟซบุ๊กโฆษณาไปเพื่อนสาว
มิวแนวทุหลอกทุเรียนก็มี
ทุเรียนก็มี อาทิตย์หน้าเขาก็สิมาส่งมะเขือ โอ้บักฮุ่งเขาแซ่บแฮงเด้อพี่น้องไปซื้อมาตำเด้อกรอบกรอบ อืม
ซื้อบ่ทันหรอกมึงข่อยซื้อมาก่อนคันสิเลียสิบอกหรอกพี่น้อง มันมาหลาย
อืม
ก็ขายดี
มือมือเอามือว่านก็บ่มีแล้วหมูหุ่งบ่ล่ะสิสั่งมาเพิ่มไว้หมูหุ่ง
อืม เวลาพี่น้องสิไปและเด้อปะเนี่ยสิไปก่อน กินต่อก่อน ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่อง AJ Channel กับเจมุกค่ะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย ถ้าถูกใจให้หัวใจเยอะๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย